สวัสดีครับเพื่อนๆก็ไม่ได้พบกันเสียนานเลยนะครับสำหรับ ประสบการณ์ผ่านคดีนะครับ ก็อาจจะมีช่วงที่ มีธุระส่วนตัว ประกอบกับ การงาน ที่อาจจะต้องทำอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยก็จะเป็น จุดที่ใช้ ความคิดใช้ความรู้ความสามารถพอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับอุทธรณ์ฎีกาไม่ใช่เป็นเรื่องที่ ใครอยากจะทำอะไรก็ได้ง่ายๆอย่างนี้มันก็ต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างทั้งองค์ความรู้ทั้ง สืบค้น ฎีกาสืบค้น ข้อมูล ต่างๆเพื่อนำมาประกอบในการอุทธรณ์ฎีกา นะเพื่อให้มันได้ทั้งข้อเท็จจริงข้อกฎหมายให้มันสมเชื่อ ให้ ศาล ได้ พิจารณาได้วินิจฉัย ให้สอดคล้องต้องกันเป็นไปในทางที่เป็นประโยชน์ต่อ อุทธรณ์ฎีกานะครับ ครับไหนๆก็พูดถึงกระบวนการ ของศาลของการดำเนินคดีของการฟ้องร้องคดีต่อสู้คดี หรือการกระบวนการพิจารณาศาลครับ ก็คงจะ นำเรื่องเกี่ยวกับ ลงศาล มาคุยกัน ในภาพกว้างๆเพื่อจะได้เข้าใจ ในเบื้องต้น ก็น่าจะ เหมาะสมดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เอาจุดเริ่มต้นก่อนเลยนะครับ ในประเทศไทยนี่ก็จะเป็นประเทศ ที่ใช้รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมาย สูงสุดนะครับ เมื่อมีรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญก็จะมี กฎระเบียบกฎหมาย ต่างๆที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นกฎหมายลูกเป็นข้อระเบียบปฏิบัติ ลูกของรัฐธรรมนูญนะครับ แต่เราจะพูดเฉพาะในเรื่องขององค์กับศาลนี้แล้วกันนะครับมันก็จะ แยกย่อยเป็นกฎหมายลูกจากกฎหมายรัฐธรรมนูญ นะก็จะมาเป็น แยกเป็นศาลนะครับก็จะมี ศาลต่างๆที่เรารู้กันศาลรัฐธรรมนูญศาล ทหารศาลปกครอง ศาล จังหวัดศาลแขวงศาล แพ่งศาลอาญาศาลเยาวชนศาลภาษีอะไรเนี่ยเป็นต้นนะครับที่เราจะพอจะทราบพอจะคุ้นเคยนะครับ แต่ในความเป็นจริงที่ จะมาเป็นศาลเหล่านี้เนี่ย ก็เป็นเกิดจาก ระบบของไทยเราเนี่ยปกครองเขามีระบบแบบศาลคู่นะครับ เมื่อมีระบบศาลคู่เนี่ยการ จัดหมวดหมู่ศาลก็จะกลายเป็น ศาลคู่ก็ไม่ใช่หมายถึงว่าศาลต้องมีสองศาลคู่กันไม่ใช่นะครับ ก็แต่ ความเข้าใจคล้ายๆกันนะครับ ก็คล้ายๆแต่ คล้ายๆก็หมายความว่า ศาล ของประเทศไทยไม่ใช่ศาลเดียวที่จะพิพากษาได้ทุกคดีทุกส่วนทุกเรื่อง ทุกอย่างนะครับ มันจะต้องมีศาลอื่นควบคู่กัน แยกกันไม่มาผสมผสานกันไม่เป็น ศาลเดียวที่จะสามารถ พิจารณาพิพากษาได้ทุกเรื่องนะครับ จึงแยกเป็นเรื่องๆนะครับ ในศาลคู่ของประเทศไทยนี่ก็จะแยกได้ เป็นศาล ควบคู่กันไปพูดง่ายๆนะครับ ก็คือ อันที่หนึ่งก็ศาลที่พูดไปแล้วนะครับศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ก็ดูแลเกี่ยวกับ บทวินิจฉัยบท โต้แย้งบทพิพาทเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนะครับ ก็ศาลทหารนะครับ ที่ดูแลเกี่ยวกับทหาร นะเกี่ยวกับ ทหารโดยเฉพาะนะครับ ก็แยกย่อยไปเป็นอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็มีศาลปกครองนะครับ ก็ ศาลปกครองนี่ก็จะแยกย่อยไปอีกส่วนหนึ่งก็คือเกี่ยวกับการ ข้อพิพาทเกี่ยวกับรัฐ กับประชาชนนั่นแหละครับ ที่ถ้าเกิดข้อพิพาทกันไม่ว่าพิพาททั้ง เรื่องใดๆก็แล้วแต่ หรือพิพาทกันเรื่องสัญญาจ้างระหว่างรัฐกับเอกชนหรือพิพาท ที่ดิน ระหว่างรัฐกับเอกชนอะไรก็สามารถกลายเป็น ที่เกี่ยวกับ รัฐกับเอกชนเป็นคู่กรณีกันนะครับ มีข้อพิพาทกันนะ ก็จะกลายเป็นต้องไปขึ้น ตรงต่อศาลปกครองนะครับ และอันดับ สุดท้าย ก็เป็นศาลยุติธรรมนี่แหละครับ ที่ การแยกย่อยจากศาล รัฐธรรมนูญเท่าที่ทราบนะครับ เท่าที่ทราบภาพกว้างๆก็คือ จะมีสี่ศาลที่ รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ ซึ่งเป็นศาลคู่คือจะมีศาลควบคู่กันไปแต่ละ ส่วนนั่นแหละครับก็จะมี ศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครอง ศาลทหาร และศาลยุติธรรม มีเท่านี้แหละครับของประเทศไทยนะครับ แล้ว เอาศาลอื่นเยอะแยะอีกนะที่เคยประสบการณ์ผ่านมาหรือเคยพบ มันคืออะไรนะครับศาลยุติธรรม ก็จะมีศาลแยกย่อยออกไปอีกนะครับ ซึ่งเราจะพบกันเยอะมาก แล้วในสิ่งที่ ในช่องนี้ที่ส่วนมากที่จะพูดไปเนี่ยก็มีแต่เรื่องของศาลยุติธรรมทั้งนั้นเลยครับ ยังไม่ได้ไปพูดถึงเรื่องศาลปกครองศาลทหารศาลรัฐธรรมนูญ ยังไม่ได้เคยพูดถึงเลยนะครับ จะพูดถึงเฉพาะ เรื่องศาลยุติธรรมล้วนๆเลยนะครับ ศาลยุติธรรมก็มีอะไรบ้างล่ะที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ก็แยกย่อยก็คือ ศาลแพ่งศาลอาญานะครับ ซึ่งจะอยู่ในรูปของศาลจังหวัดนะครับสำหรับต่างจังหวัดก็จะเขียนว่าศาลจังหวัดนั่นแหละครับ ถ้าศาลแขวงก็จะมี เป็นส่วนย่อย จะพิจารณาในส่วนของ อำนาจของศาลกำหนดไว้ แต่ศาลจังหวัดจะครอบคลุมของ การพิจารณาพิพากษาได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ศาลยุติธรรมมีอะไรอีกล่ะก็ซึ่งเราเห็นกันบ่อยนะศาลภาษีนะครับ ศาลภาษีอากรนะฮะ ศาล เยาวชนและครอบครัวนะครับ เป็นต้นนะครับซึ่งเราจะพบ กันเห็นบ่อยๆคุ้นเคยกันดีนะครับ อันนี้ก็คือเป็น ส่วน ย่อยของศาลยุติธรรมนะครับ เห็นภาพกว้างๆนะครับ